ไอ้นี่มันชี้ให้เห็นที่บอกว่า หลักใหญ่ใจความเนี่ยของคนที่มาเป็นผู้นำประเทศนะครับไม่ได้ไปด้อยค่าอะไรเราก็อยากให้เห็นว่า เมื่อคุณได้รับโอกาสนะครับคุณก็ควรจะทำให้ประเทศมันดีขึ้น นะครับและเพราะว่าที่ผ่านมานั้น เมื่อเนี่ยนะครับได้มีการกล่าวอ้างว่าเทหมดหน้าตักที่ยอมระบัดสัตว์กันเนี่ยเทหมดหน้าตักก็ต้องการมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และวันนี้เศรษฐกิจมันแก้ได้ มันระงมเงินทุกระดับประทับใจกันทั้งนั้น
อืม <chuckles>
นะครับตั้งแต่คนจนนะครับตั้งแต่ รากยันยอดแล้วนะครับมีอาการเดียวกัน
ใช่ค่ะ อืม
ตอนปี 40 วิกฤตมันโดนยอด นะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยรากเริ่มจะทอนแล้วนะครับและก็จะหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันชี้ได้ชัดเจนว่ามันมีปัญหาจริงๆประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับเรื่องทับลาน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ความเป็นจริงเรื่องที่ดินของประเทศนะครับพูดย้ำอีกครั้ง เพราะมันกลายเป็นนะครับในโซเชียลมีเดีย นะครับไอ้พวกนางแบกนายแบกเนี่ยนะครับนี่ก็จะไปด้อยค่า กันอีกอย่างหนึ่งว่าเคยไปทับลานหรือเปล่า นะครับรู้จักไหมว่าอยู่ที่ไหน คือจิตใจเรื่องการรักแผ่นดินเนี่ยมันจางหายเนี่ย พอเอาการเมืองมาเกี่ยวข้อง ความเป็นจริงเนี่ยมันต้องแยกแยะสิว่า นะครับที่เนี่ย นะครับที่อยู่อาศัยของราษฎรก่อนที่จะมีการประกาศเป็นเขตอุทยาน
อืม
ความจริงก่อนประกาศเขตอุทยานถ้าเอากันจริงๆก็เป็นพื้นที่ป่ามาก่อนเป็นพื้นที่ป่าสงวนก่อนเกิดอุทยาน แต่ว่าเนี่ยครับถ้ารัฐไปจัดที่ดินไม่ว่าลักษณะใดให้กับราษฎรเนี่ย ที่เขาอยู่มาก่อนนะครับการประกาศอุทยาน รัฐก็ต้องให้การคุ้มครอง ซึ่งมันก็มีตัวเลขเนี่ยนะครับประมาณสัก 50,000 ถึง 60,000 ไร่แล้วก็มีการแตกหน่ออีกประมาณอีกเท่าตัวกว่าๆ แต่ว่านี่นะครับนอกเหนือจากนั้น มันคือการบุกรุกของกลุ่มทุนต่างๆและก็ท้ายที่สุดก็ปล่อยปละละเลยจนไม่ได้จัดการ คือประเทศเรามันมีหลายพื้นที่มากนะ ไม่ใช่เฉพาะกรณีที่ทับลาน นะครับที่ในบางอำเภอเนี่ยทั้งอำเภอไม่มีโฉนด
อืม
ตั้งแต่ที่ว่าการอำเภอโรงพยาบาลสถานีตำรวจก็อยู่ในป่าสงวนแล้วก็ไม่ทำอะไรกัน นะครับแต่ว่ากรณีของทับลานเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับถ้าจำแนกแยกกันได้ว่าที่ใดเป็นที่ของราษฎรที่อยู่เดิม ไอ้นั่นต้องย่อมได้รับการคุ้มครอง
อืม
แต่ว่าที่ใดเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่ที่ของราษฎรที่มาอยู่เดิมเป็นการบุกรุกภายหลังเนี่ยนะครับ
อา ค่ะ
แล้วก็มีคดีฟ้องร้องกันต่างๆมากมายนั้น จะต้องแยกส่วนนี้กันออกไป แต่วันนี้ดูเสมือนหนึ่งว่าในสังคมเนี่ยคือประเทศเรามันจะพัฒนามันจะแก้ไขปัญหาชาติได้ แค่เรื่องสองเรื่องแค่เรื่องนี้ ยังแตกความคิดกันได้สองทาง นะครับไอ้นางแบกนายแบกมันด้อยค่าคนอื่นถึงขนาดว่าเคยไปแล้วหรือ
อืม อืม
นะครับทั้งที่มันไม่ได้ดู นะครับพวกเรามันก็เห็นปัญหากันทั้งนั้นกันมายาวกันมาทั้งนั้น นะครับแต่ว่าหลักใหญ่ใจความ มันไม่มีพื้นฐานจิตใจของความเป็นมนุษย์ในการรักชาติบ้านเมืองอะไรเลย เพราะว่ากรณีของทับลานที่เขากลัวกันเนี่ยก็คือว่ามันจะใช้เป็นโมเดลในส่วนอื่นๆ
อือฮึ
ต่อหลังจากทับลาน เพราะเนี่ยนะครับการครอบครองโดยมิชอบทั้งหลายเนี่ยนะครับเหมือนกับการนิรโทษกรรม
อืม
ความเป็นจริงเนี่ยนะครับจังหวัดที่อากาศดี
ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ย ถ้าเอามาตรวัดเนี่ยนะครับเรื่องที่ดินไปจับ มีปัญหากันมากที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ก็เวลามีปัญหาก็จับเฉพาะราษฎร ที่บุกรุกเนี่ยนะครับหาที่ทำกิน
ค่ะ
เพื่อปลูกข้าวเพื่อปลูกข้าวโพดปลูกมันยังชีพปลูกอ้อยยังชีพ แต่ไอ้พวกที่ไปเนี่ยนะครับไปเพื่อสร้างอื่นๆนะ
อืม
มีบ้างแต่ก็เป็นจำนวนน้อย นะครับที่จะจัดการกันอย่างจริงจัง
อืม
จัดการเป็นเพียงแค่บางกรณีเท่านั้น ในกรณีนี้เนี่ยนะครับแม้ว่ามติครม.นี่จะออก 14 มีนาคม 2566 สมัยประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตาม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเมื่อเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง ก็คุณต้องการจะรักป่ารักษาป่ากันทั้งนั้นไม่ใช่
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้มันถูกเพราะว่าความเป็นจริงเนี่ยป่าบ้านเราเนี่ยมันถูกรุกจนเกิดความเสียหายนะครับตั้งแต่สคบิน
ใช่ค่ะ อืม
นะครับบางทีบ้านเลขที่มาก่อนโฉนด
อืม
สารพัดนะครับในเรื่องของการรุกพื้นที่ถ้าเอามาตรวัดไปจับกันเนี่ยนะครับระนาวกันก็แล้วกันในบ้านเมืองเนี่ย
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ ที่มันโดนกันจริงก็ปลาซิวปลาสร้อยกันนะครับ คือประเทศมันขาดหลักเนี่ยนะครับเรื่องการจัดที่นะครับให้มันเฉลี่ยกับประชาชน กลุ่มทุนที่รวยก็ 500,000 ไร่ 300,000 ไร่ 400,000 ไร่นะครับ ถัดมานะครับที่สำคัญที่สวยทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะเป็นอีก ทุนอีกกลุ่มหนึ่งรูปแบบ คือกรณีของทับลานเนี่ย ผมว่าหลักใหญ่ใจความเนี่ยคือทำให้ถูกต้อง และให้คนไทยเนี่ย นะครับเวลานี้ถ้าการเมืองเสียงเกรงกันแบบนี้ นะครับตั้งหน้าตั้งตากันนะครับคือมันเอากรณีหนึ่งมาเทียบกรณีหนึ่งก็ไม่ได้แต่เห็นเนี่ยครับความขัดแย้งแทนที่มันจะจำแนกกัน จะจำแนกแยกแยะกันว่านะครับที่เนี่ยทั้ง 265,000 ไร่เนี่ย มันมีหลากหลายลักษณะ
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ที่เดิม
อืม
นะครับที่ชาวบ้านครอบครองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบนะครับให้ไปอยู่เป็นที่ทำกินสปก.ต่อมาที่สองคือที่ที่บวมเข้ามา
อืม
นะครับต่อมาก็คือที่ที่บุกรุกเพิ่มไปนะครับที่ไม่ใช่เป็นเกษตรกรเนี่ย เราเองก็แลเห็นว่า ทุกกรณีเนี่ยมันมีปัญหาในการเต็มกันไปหมด
อือฮึ
ถ้าเราต้องการจะทำอะไร ให้มันถูกต้องและเป็นธรรม นะครับและไม่ผิดกฎหมายเนี่ย นะครับและก็สามารถที่จะสร้างป่าขึ้นมาได้ ซึ่งความเป็นจริงนั้นเราเนี่ยมีพื้นที่การปลูกตลอด คือความเป็นจริงถ้าไม่หย่อนยานกันจริงๆเนี่ยมีประสิทธิภาพบ้านเมืองเรานี่ป่าเต็มมันแต่ไหนแต่ไร นะครับแต่ว่าต่างคนต่างกอบต่างคนต่างโกยต่างคนต่างทำลายต่างคนต่างหาประโยชน์นะครับบ้านเมืองก็มีสภาพกันแบบนี้
ค่ะ
นะครับนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงนะครับดังนั้นผมว่ากรณีทับลาน ใจเย็นๆแล้วก็ทำให้ความจริงมันปรากฏมันไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งมันไม่ใช่เรื่องการอวดรู้ ความเป็นจริงนั้นเนี่ยสมัยผมเป็นที่ปรึกษากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม มีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินเนี่ยสามารถเอ็กซเรย์ได้หมด ว่าแปลงไหนมีสถานะอย่างไร
อืม
ความเป็นจริงเนี่ยนะครับเรื่องที่ดินเนี่ย มันยังไม่มีความเป็นธรรมกันอีกมาก นะครับไอ้ที่ครอบครองในลักษณะหลากหลายรูปแบบที่เคยเล่าให้ฟังตั้งแต่สัมปทานเหมืองแร่
ค่ะ
ก่อนจะขุดแร่ก็ได้ป่าไปรอบ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับขายป่าได้กำไรเสร็จเนี่ยนะก็ขุดแร่ พอแร่หมดเนี่ยเช่าต่อ แล้วก็ขยายแล้วก็ลงพืชปาล์มบ้าง ยางบ้าง นะครับ15 ปีต่อ20 บาทต่อไร่ แล้วสุดท้ายราษฎรจำนวนหนึ่งก็ไม่มีที่ทำกินไอ้หนุนแปลง 5,000 หนุนแปลงหมื่น นะครับก็เป็นที่เนี่ยนะครับลองให้มาชาวบ้านเช่า15 ปีต่อ20 บาทเนี่ยมันจะยากอะไร เราอยู่กับระบบพันอย่างนี้มานานมากนะ แล้วก็ท้ายที่สุดนั้นในประเทศที่ความเป็นจริงคนนะครับ66 ล้านคนเนี่ย เราสามารถอยู่กันสบายนะครับไม่ได้คับแคบอะไรเลยนะครับเราจะไม่มีคนไร้บ้านเต็มถนนราชดำเนินเหมือนปัจจุบันเนี่ย นะครับแต่ว่าระบบการบริหารการจัดการที่มันไม่เป็นธรรม ถ้าจัดการกันจริงๆเนี่ยนะครับ เราสามารถเนี่ยครับสร้างป่าเป็นอาชีพก็ยังได้ ก็คือให้คนอยู่กับป่าได้นะครับประเทศของเราเนี่ยไปตรงไหนมันเป็นป่าเราบางทีเราไปประเทศฝรั่งมังค่าหรืออะไรที่เราเห็นป่ามันไม่ใช่ว่าประเทศเรามันจะประเทศเรามันสมบูรณ์ที่สุด
ค่ะ
แต่ว่านะครับการปลูกฝังเนี่ยนะครับให้เป็นเมืองที่มันแค่ทำสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็กลายเป็นเมืองที่มันมีเสน่ห์อะไรกันมากมายนะครับของเราเนี่ยเป็นเมืองที่มีบริบูรณ์อากาศก็ดีที่สุดแม้บางช่วงจะมี PM 2.5 แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีหนาวประเภทบ้าคลั่ง นะครับต้อง
ติดลบอะไรอย่างนั้น
ไม่ต้องมีพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับแล้วก็เราอยู่ในใช้ชีวิตกันตามปกติร้อนก็ไม่ได้ถึงกับร้อนตับแตกอะไร
อืม
หนาวก็ไม่ได้หนาวถึงขนาดหนักหนาอะไร
ค่ะ
นะครับฝนก็นานๆจะท่วมหนักสักที เราก็อยู่ในประเทศที่มีความพร้อมมากที่สุดมีแร่ธาตุต่างๆมากมายนะครับที่จะเฉลี่ยประชากรไม่น้อยกว่าประเทศร่ำรวยทั้งหลาย แต่เราเนี่ยครับทำไปทำมาเรากลายเป็นประเทศที่มันมาจนอยู่ได้ยังไง มาดักดานอยู่ได้ไงคนรวยก็รวยขาดนะครับกลายเป็นประเทศที่เหลื่อมล้ำนำอินเดียได้ไง
อืม อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับผมว่า ประชาชนต้องช่วยคิดอ่านกันหลากหลายเรื่องราวนะครับว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยเราจะปล่อยประเทศเป็นแบบนี้หรือไม่ ประเด็นต่อมาเรื่องการ รับรองวุฒิสภา ก็คือความเป็นจริงนั่นก็ถูกแขวนคนเดียว นะครับ
แล้วเป็นตัวสำรองด้วย
เป็นเสียงตามสายเนี่ยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็คือหมายความว่า ผมเองก็แลเห็นว่า ในกรณีนี้เนี่ยนะครับ
อ๋อในนิดนึงนะคะขออภัยไม่ใช่ตัวสำรองก็เป็นตัวจริงนี่แหละนะคะแต่ว่าพอสอยไปหนึ่งก็เลยทำให้ต้องเลื่อนบัญชีสำรองขึ้นมา
ตัวจริง เลื่อนสำรองเข้ามานะครับก็คือหมายความว่า เขามีปัญหาเรื่องตำแหน่งที่ปรึกษา นายกอบจ
ค่ะ
นะครับของอ่างทอง
ใช่ค่ะ
ทีนี้ คืออย่างไรก็ตาม คือเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม แต่เราก็เล็งเห็นแล้วว่าการปล่อยให้รัฐธรรมนูญปี 60 ผ่าน มันเกิดความเสียหาย เพราะการคิดที่มาของวุฒิสภาเนี่ย มันไปโทษคนสมัครโทษคนเป็นไม่ได้หรอก แต่ว่ามันต้องโทษคนคิดกติกาอันนี้
อืม
กติกามันถูกออกแบบให้มันเป็นแบบนี้ มันก็หัวกันทั้งนั้นมีตรงไหนไม่หัวกันบ้าง
อืม
จะหัวน้อยหัวมาก จะจัดการกันแบบไหน เพราะนี่นะครับหลักใหญ่ใจความเนี่ยนะครับใน 48,000 เนี่ยผมว่าเกิน 40,000 เนาะ เพราะเลยนะครับเพราะว่าเมื่อมีชัยฤชุพันธุ์ และคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ 60 คำคิดเรื่องผู้แทนปวงชนชาวไทยเนี่ย นะครับเขาคิดกันแบบนี้ แล้วก็ไม่มีการแก้ไข นะครับที่ผ่านมาในแก้ไขเฉพาะเรื่องการเลือกตั้งสสนะครับจากบัตรใบเดียวมาเป็นบัตร2ใบ นะครับ จาก เขต350บัญชีรายชื่อ150มาเป็นเขต400บัญชีรายชื่อ100ก็แก้ได้แก้ดี แต่ว่าที่มาของวุฒิสภา ไม่คิดจะแก้ไข เรานี่ทักท้วงกันมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งผู้แทนราษฎรว่า มันจะมีปัญหา นะครับและจะเกิดความเสียหาย
ค่ะ
ไม่ว่าที่มาของสสสวก็ตาม
อืม
มันต้องคิดอ่านแก้ไข และเลือกวิธีการที่ถูกต้องแต่ทุกคนก็คิดว่า ตัวเองกำลังจะได้เปรียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ ก็ต้องยอมรับมัน
ทีนี้ในมุมของคนร่วมร่างอย่างเช่นอาจารย์เจตโทนวนิกนะคะอาจารย์เขาก็มองว่า ตอนที่เขาคิดเนี่ยเขาก็คิดว่าคนเนี่ยจะมาสมัครเยอะนะคะเขาก็คิดเอาไว้แล้วแหละว่ามันน่าจะไม่ออกมารูปการนี้แต่การที่ออกมารูปการนี้เนี่ยจริงๆต้องเป็นหน้าที่ของกกต.ในการที่จะจัดการถ้ามันมีการหัวหรือมันมีการทุจริตอย่างไรเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของกกต.มุมนี้คุณจตุพรมองยังไงบ้างคะว่าแบบมันไม่ได้เกี่ยวกับคนร่างแต่มันเกี่ยวกับกกต.ในการทำหน้าที่
คือระบบ นะครับกกต.ประเทศไทยเนี่ยนะครับเคยรู้อะไรบ้าง คือหมายความว่าก็เลขาก็แสวงบุญ คือหมายความว่า ไปจาริกอยู่แล้ว แสวงบุญอยู่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาตั้งแต่เลือกตั้งทุกระดับ เราพูดมาหลายครั้งว่ามันมีปัญหามาหมด ไอ้ประเภทรับรองก่อนและไปสอยทีหลังเนี่ย เพราะคนก็สงสัยไง คือคนการเมืองเนี่ยนะครับคนอื่นอาจจะมองไม่ทันแต่คนการเมืองเนี่ยเขาสงสัยเลยว่า เวลาหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะมันหน้ามืดหมดนะมันขายหมดนะคนเวลาเลือกตั้ง นะครับไม่ว่าที่ทางจำนองจำนำทุกอย่าง นะครับต้องการเป็นผู้ชนะไม่มีรางวัลรองชนะเลิศ ไม่มีรางวัลชมเชยว่าหาเสียงสุภาพเรียบร้อย ต้องการผู้ชนะหนึ่งเดียว เปลี่ยนตัวบางกรอบบางคนเนี่ยนะครับโอ้โหยิ่งแพ้ด้วยเนี่ยนะครับยิ่งกว่ากินน้ำบัวบกเนี่ยนะครับวันละ3 ลิตรยังไม่หายเลย
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับตังก็หมด ไปเจอผู้คนก็ไม่ได้ก็อับอาย นะเจ้าหนี้ก็มาทวงค่าป้ายค่ารถค่าที่สารพัดคนเลือกตั้งเนี่ยเรารู้กันดีเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็รับรองไปก่อน รับรองเพื่ออะไร ไปบริหารงบประมาณ แล้วก็ได้ตังค์ นะครับเอาละนะครับอาจจะ ไม่ได้ตังค์ก็ได้เอาแต่ว่าหลังจากนั้นไงว่าพอเวลามันผ่านมาเป็นปีคนก็ลืม
อืม
นะครับอารมณ์ที่มีความขุ่นมัว
อืม
เริ่มจางหายหลังจากนั้นก็น้อยมาก เราเนี่ยนะครับจับการซื้อเสียงได้ 0.00001% นะครับทั้งที่มีการซื้อกันเต็มพื้นที่ตั้งแต่ระดับผู้ใหญ่บ้านกำนันการเลือกตั้งท้องถิ่นทุกระดับ การเลือกตั้งทั้งหมดสสนะครับพอสวเนี่ยจะหาพระธุดงค์มาเป็นนึงไง ก็มันกติกามันเป็นแบบนี้
อืม
คือเราเนี่ยผมเองเนี่ยนะครับก็เห็นว่า ความเป็นจริงนั้นกกต.ก็พลาดมาทุกการเลือกตั้งทุกระดับ มันไม่ใช่เพิ่งมาพลาด
อืม
ในการเลือกตั้งสวแต่เพียงอย่างเดียวก็เห็นกันทั้งนั้น ก็ระบบนี้เนี่ยการเขียนมาเพื่อให้เกิดการฮั้วอย่างเดียว
อืม
ถ้าไม่ฮั้วเนี่ยจะทำยังไง หาเสียงก็ไม่ได้ก็ได้แค่แนะนำตัวกันเองก็ ต้องเข้าไปพูดคุยนู่นนี่แลกเปลี่ยนเนี่ยมันก็ตกลงกันไม่ต้องตกลงฉันเลือกเธอเธอเลือกฉันใช่ไหมเห็นไหมมันเข้าข่ายฮั้วไหม
อืม
ถ้าอยู่เฉยๆนะครับเข้าไปนิ่งไง และใครจะไปเลือกอ่ะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยนะครับคือไอ้ระบบมันก็ประหลาดอยู่แล้ว
อืม
ปกติคนที่ไปสมัคร ต้องมีความอยากจะเป็นใช่ไหม
อืมใช่
ไอ้นี่สมัครเพื่อไม่ได้มีความอยากจะเป็นอ่ะ
อืม
เห็นไหมมันก็ต้องเกิดระบบกันแบบนี้แล้วถามว่า ทำกันทุกฝ่ายไหม นี่ว่าแฟร์กันนะ ก็ทำกันทุกฝ่าย แต่อีกฝ่ายหนึ่งทำสำเร็จอีกฝ่ายหนึ่งสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างบางฝ่ายจะไม่สำเร็จ คือมันโทษอะไรใครกันไม่ได้เลย และที่สำคัญที่สุดพอได้คนหน้าตาแบบนี้ คำที่พูดคนเท่ากันคนเท่ากันยิ่งกว่ากฎหมายปิดปากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อบ้านเมืองมันเป็นแบบนี้ไง นี่ครับเราก็ได้รับบทเรียนพร้อมๆกัน เขาเอายังไงกติกาเป็นแบบนี้
อืม
ก็รู้อยู่แล้ว ว่านี่นะครับว่าสวจะต้องมีหน้าที่ ในการตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ตุลาการศาลปกครองกรรมการปปช.กรรมการกกต.นะครับคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับกสทช.ผลประโยชน์มโหฬาร นะครับสารพัด นะครับ